สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำ เอ ไอ สายฟรีนะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยแนะนำไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นกับตอนนี้ฟีเจอร์มันก็ได้เปลี่ยนหน้าตาไปเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำให้ก่อนนะครับว่าเรื่องของ เอ ไอ พากย์เสียงนี่มีตัวดีๆหลายตัวมากๆครับ ถ้าของคนไทยเองผมแนะนำ Botnoi ครับ Botnoi คือตัวที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ของต่างประเทศผมแนะนำ YouVoice นะครับ YouVoice ก็คือดีมากๆครับ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้อาจจะมีฟรีแค่ช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้งานจริงจังเลยยาวๆเลยเนี่ยก็อาจจะต้องมีค่ารายเดือนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แพงนะครับ ส่วนตัวฟรีนะครับผมจะพาไปใช้ Google เอ ไอ Studio นะตัวฟรีเลยที่เป็นของ Google นะครับก่อนอื่นให้ดู Botnoi นะครับว่าเขาเก่งแค่ไหนนะครับ จริงๆเขาเก่งมากๆนะครับดูนะครับ
นิทานดาวลูกไก่ นิทานอีสปพร้อมภาพประกอบสีสันสดใสและ
ดูผู้ใหญ่ครับ
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าคุณจะมีวันที่ดี
อ่านี่ครับ และเขาก็มีหลายภาษาเลยนะครับนี่ครับมีหลายภาษาแบบนี้ครับ
สมาร์ทไลฟ์โปร อุปกรณ์นวัตกรรมนี้ผสมผสานดีไซน์ทันสมัย
เนี่ยคือมีเยอะมากๆนะครับของ YouVoice แม้แต่ภาษาอีสานภาษาเหนือ
ก็ทำได้นะครับก็เจ๋งมากๆนะครับช่วงนี้เขาก็มีโปรสำหรับเกษตรกรไทยด้วยนะครับ
ส่วน YouVoice นะครับ YouVoice นี่ก็เป็นตัวของต่างประเทศที่เก่งมากๆครับก็มีหลายภาษาเช่นกันลองดูของ YouVoice นะครับ
สวัสดีค่ะ เปรมวดีมาแล้วนะคะ ดิฉันให้เสียงอ่านภาษาไทยที่เป็นธรรมชาติมาก
อ่าดู
น้ำผึ้งเป็นอาหารชนิดเดียวที่ไม่มีวันเน่าเสีย โดยมีการค้นพบน้ำผึ้งอายุกว่า สามพัน ปีใน
อ่า ซึ่งทั้งสองตัวนี้นี่ถ้าใช้ยาวๆมันก็จะมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะแพงมากนะครับ อย่างอันนี้ เจ็ดสิบเก้า บาทพันเครดิตนะครับ ส่วนของ YouVoice ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ มาดูราคาตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะนับเป็นแบบนี้นะครับ สิบ ยู เอส ดี ได้ สองหมื่น point แบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้สำหรับท่านที่ไม่มีงบประมาณเนาะสำหรับท่านที่ไม่มีงบประมาณนะครับ มีตัวไหนดีที่สุดนะครับสำหรับสายฟรีเนาะมันที่จริงมันก็มีของจีนของทางฝรั่งก็มีนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะแนะนำเนาะผมขอแนะนำตัวที่มีมาตรฐานหน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นเบื้องหลังของ Google นะครับ ก็คือ Google เอ ไอ Studio นะครับตัวที่ผมเข้ามานะครับ ถามว่าทำไมมันถึงได้ฟรีนะครับ ก็เพราะว่ามันคือระบบหลังบ้านนะครับ คล้ายๆกับว่าเรามาช่วยเขาพัฒนา พอตัวไหนมันดีนะครับ เขาก็จะ launch Product ออกไปนะครับ ออกไปไหน ออกไปใช้งานในพวก เอ ไอ ต่างๆ ใน Gemini เอ่ย ใน Flow ใน Wit นะครับ นี่ครับ หรือ วี โอ สาม หรือ Notebook แอล เอ็ม พวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเบื้องหลังเขาเนาะ ทีนี้หลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอ่าก็มีเข้ามาแล้วก็หน้าตาไม่เหมือนในคลิปเนาะจริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละครับอ่าแต่ว่าบางคนอาจจะหาไม่เจอเนาะอ่ามาเริ่มต้นกันใช้งานกันเลยครับ สำหรับท่านที่เปิดเข้ามานะครับมันก็อยู่หน้านี้เป็นหน้าแรกเนาะเพื่อให้ดูง่ายนิดนึงนะครับ ให้ทุกท่านมาที่ด้านซ้ายมือนะครับ มากดที่ Playground ตัวนี้ครับ กดที่ Playground เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับจะมีตัวเลือกนะครับ ฟีเจอร์แบบต่างๆนะครับถ้าเราคลิก Gemini นะครับ มันก็คือการเหมือนพูดคุยกับ Gemini ธรรมดาปกตินะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือน ChatGPT นั่นเองอ่า Image นะครับ อันนี้มี Image นะครับ มี Nano Banana นะครับ สร้างรูปภาพ สร้างอะไรต่างๆนะครับ ตัวสร้างวิดีโอที่เป็น วี โอ สอง นะครับ วี โอ สอง แล้วก็มาตัวนี้ครับ ตัวที่ผมจะพาใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือ การพากย์เสียงนะครับ Audio ตัวนี้นั่นเอง จากนั้นก็ตัวนี้มันจะมี สอง ตัวนะครับ มีตัว Pro แล้วก็ตัว Flash Preview นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็โอเคแล้วครับ ใช้ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ หรือท่านไหนอยากลองตัว Pro ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่นี้เรามาเอาตัว Flash ตัวนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานของเราด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะเข้ามาหน้าปกติเหมือนในคลิปก่อนๆที่ผมเคยสอนแล้วนะครับ ดูแถบขวามือครับ มันจะมีคำว่า Single Speaker นะครับ แล้วก็ Multi นะครับ อันนี้คือสำหรับพูดสองคน อันนี้คือสำหรับพูดคนเดียวนะครับ เอาแบบแนะนำแบบพูดคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเขามีโมเดลให้ setting เยอะแยะมากมายนะครับ ไล่ทีละตัวก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงช่องแรกนะครับสไตล์นะครับ ก็คือ เราอยากใช้โทนเสียงแบบไหนนะครับ สมมุติเล่าเรื่องผีนะครับ เราใช้โทนเสียงแบบไหน นะครับ เล่านิทานใช้โทนเสียงแบบไหนนะครับ วันนี้ขอมาในแนวแบบ ขายสินค้าแล้วกันนะครับ ขายสินค้าออนไลน์นะครับ ผมจะพิมพ์ไปว่า แบบนี้ครับ ก็แนะนำว่าใช้ Google แปลภาษาเลยนะครับ Copy นะครับ ไปวางในโทนเสียงตัวนี้นะครับ แนะนำว่าควรใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใช้ Google แปลภาษามาช่วยนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็เป็น ใส่คำพูดนะครับ ที่เราจะขายสินค้าตัวนั้นเองนะครับ อ่านี่ครับผมให้ Gemini ช่วยเขียนแล้วกันนะครับ อ่าโอเค ผมได้ข้อความจากนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นก็มาวางครับ ตัวนี้สามารถใส่ภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันไหนที่ไม่จำเป็นเราลบออกนะครับ นี่อย่างเครื่องหมายตัวนี้ไม่ต้องเอานะครับ จุดๆๆนี่ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่นะครับ เว้นวรรคครั้งเดียวพอ อันนี้อาจจะใส่ราคานะครับ อ่ะเก้าสิบเก้าบาท โอเค อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อ่ะถ้าใครทำแบบ เรียงลงมาเป็นบรรทัดแบบนี้นะครับ เรียงลงมาบรรทัดแบบนี้นะครับ อ่าข้อแรกคือเปลืองเครดิตด้วยนะครับ ข้อ สอง คือมันจะพูดตกหล่นนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าอยากพูดได้ยาวๆครั้งเดียว ให้ทำเป็นเหมือนกับเรียงความนะครับ ก็คือพูดต่อกันไปเลย พิมพ์ต่อกันไปเลย ไม่ต้องไปใส่ข้ออะไรเรียงลงมาให้มันยาวนะครับ ทีนี้เราใส่ยาวได้เท่าไหร่ เราก็ใส่ยาวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเต็มหน้าเลยก็ได้นะครับ หรือล้นหน้าไปเลยก็ได้ อ่าผมเคยทำได้สูงสุดเนี่ยสามสิบนาทีทำได้อยู่นะครับสำหรับแบบฟรีเนาะ อ่ะแนะนำว่าถ้าใครบทยาวก็ให้ทำครั้งเดียวจบนะครับ เสียงจะได้เหมือนเดิมเป๊ะ ทีนี้เรามาดูขวามือนะครับ ตรง Model Setting ตัวนี้นะครับ Temperature คือ อันนี้ไม่ใช่อุณหภูมิเนาะ อันนี้มันคือความคิดสร้างสรรค์เนาะ ถ้าเราดึงขึ้นมาสูงเนี่ย เอ ไอ มันจะแบบว่าไปจินตนาการเพิ่มนะครับบางตัวมันก็ใส่ สามสิบ บาทเท่าเอ้ยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่าอะไรแบบนี้ คือมันจะคิดเพิ่มเติมเข้ามาให้เรานะครับ หรือบางอันมันก็ตัดออกคำที่เกินคำที่ไม่สมควรพูดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใครอยากได้เป๊ะก็ลดลงมาศูนย์เลยนะครับ ส่วนใครอยากเอาพอดีพอดีตั้งไว้ค่าที่มาตรฐานที่หนึ่งเลย ก็ดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ตรงเลือกเสียงนะครับ เราก็มาลองเลือกแล้วก็ฟังนะครับ ตอนนี้มีเยอะมากครับอลองกดฟังได้
What kind of problem could we solve? What kind of project?
What idea do you want to bring to life?
เห็นว่าเป็นอังกฤษแบบนี้ก็ไม่ต้องไปตกใจครับ เราก็เลือกมาเลยปึ้งนะครับ ยังไงตอนพูดมันก็จะเป็นไทยอยู่แล้วครับ อ่า ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็แค่กด run ครับ กด run ปั๊บนี่ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ก็ถ้าใครเป็นบทยาวๆเนาะ ถ้าใครยาวๆแบบ สามสิบสี่สิบ บรรทัดอย่างเงี้ย ก็สามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ครับ ไปทำอะไรอย่างอื่นได้ ทำอย่างอื่นรอนะครับ แล้วพอเขาทำเสร็จเสียงมันจะเด้งขึ้นมาให้เราได้ยินอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้าเราเปิดเสียงจากโน้ตบุ๊กของเราไว้เนาะ อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทำในโทรศัพท์เนี่ยมันจะโหลดไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เพราะว่านี่คือระบบหลังบ้านของ เอ ไอ จาก Google นั่นเองอ่าตอนนี้เขาได้ gen เสร็จแล้วนะครับ ได้มา สามสิบ วิเนาะสองบรรทัดตัวนี้มาลองฟังกันครับ
สาวๆ ค่ะ ใครกำลังมองหารองเท้าแตะที่ใส่แล้วเท้าดูเรียว ต้องคู่นี้เลย ดีไซน์มินิมอล เรียบหรูดูแพงมาก จะใส่ไปคาเฟ่หรือไปทะเลก็complete look ได้ทุกลุค
โอ้โห น้ำเสียงเป็นไงครับ นุ่มแล้วก็ขายเหมือนแบบขายจริงๆ เหมือนคนพูดจริงๆเนี่ย ถ้าเอาภาพ เอ ไอ มาใส่นี่ โอ้โห ไม่มีที่ติเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เทียบได้กับตัวจ่ายเงินของ ยูไว้แล้วก็บอทน้อยเลยนะครับ เนี่ย แค่แบบว่ามันอาจจะทำแบบ เป็นเรื่องแบบ ยาวๆแบบหลายๆชั่วโมงไม่ได้เนาะวิธีดาวน์โหลดนะครับเราคลิกจุดสามจุดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับก็จะได้ไฟล์มาอ่ะทีนี้มาลองแบบสองคนพูดแล้วกันนะครับ multi speaker ครับ ตัวนี้ครับเรามาคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาดูตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากครับ ตอนแรกก็ใส่โทนเสียงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยนะครับ เขาก็จะ อ่า อ่านให้เราอยู่แล้วนะครับ ต่อให้เราไม่ใส่อะไรเลย เอ ไอ มันก็จะคิดให้เราอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าอยากพิเศษหน่อยก็สามารถบอกได้ว่าเสียงชายเสียงหญิงอายุเท่าไหร่เสียงคนแก่เสียงเด็กอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะ ให้ เอ ไอ ช่วยเขียนการขายทิชชู่นะครับ เป็นบทสั้นๆ สลับระหว่างชายกับหญิงนะครับ อ่ะเริ่มต้นที่ผู้หญิงก่อนแล้วกันนะครับ นี่บทที่หนึ่ง ปึ๊บ นะครับ ครอบมาครับ อันนี้เดี๋ยวตรงสไตล์ผมจะเว้นไว้ก่อนนะครับ อันแรกเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ speaker หนึ่งนะ จากนั้นชายก็ตอบ ครับ นี่ครับ แบบนี้เนาะจากนั้นก็ตัวนี้สามารถใส่โทนเสียงได้ครับอ่ะผมใช้ Google แปลนะครับ อ่ะผมบอกว่าเอาโทนเสียงพ่อค้าแม่ค้าเนาะขายสินค้าออนไลน์ นี่ครับ อ่ะผู้หญิงพูดประมาณนี้ผู้ชายพูดประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกน้ำเสียงนะครับ ตรงขวามือเลื่อนลงมานะครับ speaker หนึ่งนะครับ ใช้เสียงใครดีอ่ะลองฟังครับ
Ready to build something awesome today?
Got a project in mind.
What do you want to explore?
What sparks your What sparks your interest? What's a skill?
What kind of problem could we solve?
อ่ะผู้หญิงผมเลือกเสียงนี้แล้วกัน ส่วนผู้ชาย speaker สองมาฟังครับ speaker สอง
What sparks your
Ready to make something amazing?
What sparks your interest?
อ่ะผู้ชายผมเลือกคนนี้แล้วกันนะครับ อ่าได้มาแล้วครับน้ำเสียง จากนั้นก็ มากด run ตัวนี้เลย ส่วนใครอยากเพิ่ม Dialog เข้ามาอีกก็มากด add ตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับ เขาก็สามารถพูดต่อไปอีกเพิ่ม Dialog เข้ามาอีกได้ครับ อ่าสมมุติว่าจะพูดต่อไปอีก ทำให้ดูเลยแล้วกันเผื่อบางคนทำไม่เป็นเนาะ สมมติผู้หญิงพูดต่อไปอีกนะครับ แล้วก็ชายก็พูดต่ออีกรอบ ชายพูดต่ออีกรอบแบบนี้ นะครับ ชื่อยี่ห้อไม่เอาแล้วกัน นี่ครับเราก็สามารถสลับพูดสลับพูดไปอย่างนี้ได้เรื่อยๆนะครับ เพิ่ม dialog ไปได้นะครับ จากนั้นเราก็แค่กด run นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ซึ่งบทสั้นๆอย่างนี้ก็ไม่ได้รอนานนะครับ รอแป๊บเดียวครับ
ทุกคนคะ ดูนี่ก่อนทิชชู่ที่บ้านใครขาดง่าย
เอาได้แล้ว
เช็ดนิดเดียวก็ยุ่ยเปื่อยบ้าง
โห พูดแล้วช้ำใจครับ เช็ดโต๊ะทีขุยติดเต็มมือเลย
งั้นต้องลองตัวนี้ค่ะ กระดาษหนาสี่ชั้น เนื้อเหนียวนุ่มสุดๆ
เฮ้ย เหนียวจริงครับพี่น้อง ดูดิ ดึงแรงๆยังไม่ขาดเลย
โอ้โห เป็นไงครับ เนี่ย ถ้าใครทำ affiliate เนี่ย เอาไปปักตะกร้าได้เลยนะครับเนี่ย โอเค และนี่ก็คือการใช้งาน เอ ไอ พากย์เสียงตัวฟรีที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ ที่ผมเคยใช้งานมาทุกค่ายเนี่ย ผมชอบตัวนี้ที่สุดนะครับสำหรับ Google เอ ไอ Studio นะครับเพื่อนๆอาจจะเจอตัวที่ดีกว่านี้นะครับ หรือให้ฟรีมากกว่านี้ ถ้าใครเจอของดีกว่านี้ก็แวะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าไปเจอของไหนก็แวะมาบอกกันได้นะครับ ขอแค่ว่าเข้าไปใช้แล้วปลอดภัยนะครับ ไม่เก็บข้อมูลเราทีหลัง หรือว่าไม่เก็บเงินเราทีหลังนะครับ มีอะไรดีๆก็อาจจะเดี๋ยวแวะมาฝากกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ